ฮัลโหลครับผม
เออเออเจริญพร
ครับนมัสการครับพระอาจารย์
เออเมื่อถือมันบ่ดีแดดแดดบ่มีมื้อเนี่ย
เมื่อบ่มีแดดทั้งนี้กับบ่มีแดดคือกันครับ
มันบ่มีแดดมีแต่มืดครึ้มอยู่นี่
ครับผม
เอาฟ้าเว้าเนาะมันสิเบิดมันสิตัดไปเนาะ
<laughs>
เอามันตัดไปแล้วมันบ่ได้ติดต่อกันบ่ได้เด้
เออโอ้ยเลขเล่าเมื่อนั้นก็ให้สองสี่เลขออกสองห้าเนาะพระอาจารย์
มันมีคนถืออยู่นี่แหละ
แม่นบ่
เขาโทรมาหาปู่อยู่
แม่นบ่
ที่ว่า เพิ่นที่ว่าเพิ่นถวายเงินปู่มันนั่นนะ
อ๋อ
ที่ว่าเป็นพระนั่นนะ
อ๋อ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 พอดีผมให้เบอร์เพิ่นไปอยู่
เออเพิ่นเพิ่น ญาติพี่น้องเพิ่นได้ทุกคนในบ้านน่ะ
แม่นบ่
เออ
ห่วยเราคือยังไปถือเราคือหมานผู้เดียวอะ
อันไปซื้อขึ้นว่าซั่นว่าเลขมันหน่อยตัวซื้อขึ้นแต้มหนึงว่าซั่นอ้าวซั่นเนาะ
<laughs> คนมันสิมีโชคมีดวงดอก
ก็ถือผู้ละห้าบาทห้าบาทนี่แหละบ่ถือบ่หลายดอก
อ๋อ อ๋อครับผม อืมอืม
เออนั่นน่ะคนที่มีโชคเขาก็คิดไปของเขาเนาะ
แมนแมนแมน
เขาตีเป็นห้านะสี่ตัวนั้นเขาตีเป็นห้านะ
บ่
เออผู้ว่าตีเป็นสี่เขาตีเป็นห้าน้ำเลยนะ
อืม
เฮ้ยเนาะดวงของคนสนุก
อืม เออ <laughs> เออ
<laughs> อันนี้แล้วล่ะเขาโชคดีนะ
แมนแมนแมน
เอาเอาเอารัฐบาลไทยเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันมันขันมันมันตัดไปก็แสดงว่าแบตมันเบิดเด้อ
แบตเมิดผมก็สิทาให้แบตมีเพิ่นแหละสิได้โทรใหม่
เออเออเออเมียนขันมันพูดถึงว่าเอากันไปก่อน
เป็น ครับไอ เป็นเลขอ่า หยดน้ำตาเทียนบ่ครับพระอาจารย์
กันนั่นแล้วก็ส่งให้มึงนั่นแหละ
อันตัวเดียวนั่นบ่
แม่น
อืม
เอาตัวเดียวเลยเอารัฐบาลไทยเอาตัวเดียวเลย
ตัวไหนครับ
คิดว่าตีเป็นวันหกศูนย์ว่ะ
หืม
หกศูนย์
ตัวที่ส่งมาให้ใหม่หรือตัวเก่าครับนี่
อ่าตัวนั้นเป็นเลขลาวเนี่ยที่ว่าส่งให้หมู่บ้านเลขลาว
เลขเล่าเอาเอาร่วมกันในคลิปนี้เลยครับ
เลขลาวก็จะมีคนเห็นเนาะเขาเขาก็เล่นดีเลยเลขลาวเนาะ
แมนแมนไอไอไอนี่ส่งมาให้ผมใหม่บ่
แม่นส่งไปไหมส่งมือเช้าเนี่ยเอามาขึ้นเนี่ย
อ๋อบ่
ขอเพิ่นมาขึ้นเนี่ยว่าสิเป็นรัฐบาลไทยนะ
อืมพระพระอาจารย์เออผมมาท่านในเบื้องไล่พระอาจารย์ตีเป็นศูนย์หกบ่
ที่เป็นศูนย์หกแต่ว่า เอาที่บอกไว้ก่อนจดไว้เด้อ
ครับผม
รัฐบาลไทยเด้อ
ครับ
ที่เป็นหกศูนย์
ครับ
ไอ้หกกับเก้ามันก็แทนกันได้ก็เอากันเก้าศูนย์น้ำ
มันซื้อบ่ได้แล้วล่ะเก้าศูนย์น่ะ
เอา
เออเอาเอา
ชื่อว่าได้ก็บอกไปตัว
ครับผมเอาหกศูนย์เก้าศูนย์
เออกันมันมันหกกับเก้ามันแทนกันได้หรือเปล่าล่ะ
ครับครับ
กันนั่นแหละโยมที่ซื้อได้บ่ได้ก็แล้วแต่โยมแหละว่า
เออซ้ำนี่นี่บ่พระอาจารย์
แม่น
อืม
บัดนี้สามตัวเอาใส่บัดเทื่อมันโชคดี
ครับ
เอาหลักร้อยใส่เอาหาใส่
โอ้ เลขห้าหกศูนย์เนี่ยบ่
แม่น
อืม
ห้าหกศูนย์ห้าเก้าศูนย์นั่นสินะ
ครับผม
ทำนี่ล่ะ
สำนีเนาะ
แม่นตีเอาตามเป็นเฮ็ดให้ล่ะ
ครับผมไอ้นี่เป็นรัฐบาลไทย
แม่น
เม็ดเดียวห้าหกศูนย์ห้าเก้าศูนย์
แม่น
ครับผม
อัน
โอ้
เลขสองตัวก็คือหกศูนย์เก้าศูนย์นั่นแหละว่าไง
ห้าศูนย์บ่เอาน้ำเนี่ยบ่
ว่าว่าต้องเอา
อย่างแน่สิมั่นใจบ่ปานนั้น
เอาตัว เอามันก็ โยมก็สิพิจารณาเอาดอก
<laughs> บ่ก็อยากได้ยินจากเสียงปากพระอาจารย์นี่แหละ
เออก็อยาก ได้ก็อยากให้ตัวเดียวโดดๆพุ่นละแต่ว่ามันก็กันไว้เนี่ยคือว่าล่ะ
อืมเดี๋ยวสิว่าห่วยมันคือแม่นเพราะว่านั่นอีกวะเนาะ
ไม่มันเคยแม่นมาตลอดเด้ล่ะเรียกรัฐบาลไทยน่ะ
<laughs> อืม
มันบ่เคยผิดของเพิ่นนักเกียรติเด้ล่ะ
โอ้ ถ้ามันออกมาหกศูนย์นี่เก้าศูนย์นี่เจ้ามือบ่มีเงินจ่ายดอกพระอาจารย์
ก็ก็ดีคือกันนี่แหละมีแต่กินแต่เขาเนาะ
แม่น แม่นแม่น
มันกินแต่เขาเอ้ยมันจะซื้อได้ซับบ่มันอันไว้ท่าแล้วเนาะ
อ่า ครับอืม <laughs> เอ่อทีนี้มามื้อนี้หลังจากเอ่อรัฐบาลไทยแล้วเอ่อเออมื้อนี้วันศุกร์ก่อนก่อนเลขรัฐบาลไทยนี่หว่า
มันอันไว้แล้ว
<laughs> ผมลืมสับสนแล้วตัวนี้
เออ
รัฐบาลอ่าเพื่อนบ้านเฮามื้อนี้เป็นตัวใดเด้พระอาจารย์
เออตามที่จริงอัน เมื่อวานนี่ที่ว่าส่งไปให้มึงมันก็ตีได้แบบนี้แหละตีได้แบบว่า เลขมันจะมาออกแต่ตัวเก่าแต่ก็บ่อยากบอกหรอกเพราะว่าเลขแต่ตัวเก่า
อืม
แต่มันเป็นแต่ตัวเก่าเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าบอกไปโยมที่ก็สิว่าโอ๊ยบ่มักดอกสิว่าอีกล่ะ
อ่า <laughs> เออ ผมบ่ค่อยซื้อปานใดดอกพระอาจารย์ผมหาให้ผู้อื่นเขาเพื่อเขามีโชคมีดวง
เห็นบ่ศูนย์ศูนย์มันนึกออกได้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่น่ะ
เออแม่นครับผม
ถ้า อาจารย์บอกไปว่าศูนย์ศูนย์ได้โยมที่โยมที่ก็สิว่าอาจารย์ผีบ้าเด้
อ่า
โอ้ยพระบ่พอดอกให้เลขศูนย์ศูนย์สิว่าอีกเด้ล่ะ
<laughs> เออเอ
แม่นบ่ล่ะ
อยากอีกแล้วเนาะ
โอ้ยยากอีกว่า เอาตามเทวดาเพิ่นจะให้โลดจังว่า
<laughs> เอาเอาเอาครับเอาสีเสื้อเทวดานี่แหละอย่าไปเสื้อพ่อใหญ่ที่
เออเทวดาว่า
พ่อใหญ่ที่มันบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าวหยังดอก
เออสิไปโอ้ยมันบ่ออกดอกเลขตัวเก่าสิบ่แม่นเด้
แม่นครับ
มันมันของพวกนี้มันของเขาเฮ็ดได้
อ่าของบ่มีหักเนาะ
แม่น
ครับผม
เอาเลขลาวสิให้แบบนี้เลขลาวสิให้ หกหนึ่งสอง
หกหนึ่งสอง
แม่น
อืม
เอาตัวเดียวแข็งๆไปโลดน้ำที่
เอาตัวเดียวแข็งๆนี่เนาะ
แม่น
ครับผมเอามัก
หกหนึ่งสองตัวเดียวแข็งๆเลย
มักคือกันละ ตัวเดียวแข็งๆนี่
เออ
เออ หรือสิว่า เอ๊ะมันคือสิมาดิตัวเดียวแท้หนึ่งสอง
เอาก็คือกันแหละมันเพิ่นเฮ็ดให้จังซั่นก็ส่งให้มึงมันก็เป็นหนึ่งคือเป็นสองเนี่ยแม่นบ่ล่ะ
อ่า ครับผมเอานะครับจังไดกะเอาอวยพรให้ญาติโยมเพิ่นแน่ให้พรญาติโยมเพิ่นแน่ครับ
เอามื้อนี้ก็ทั้งลาวมื้อนี้ก็เป็นลาวมื้ออื่นก็เป็นไทย
ครับผม
ญาติโยมซื้อเลขตัวใดก็ให้มีโชคเด้อทุกคนนั่นแหละ
ครับผม
สาธุสาธุเจริญพร
นมัสการครับ ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นี่เป็นรูปที่พระอาจารย์เป็นเฮ็ด รัฐบาลไทยนะครับ เป็นหยดน้ำตาเทียน มันมีตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม เออหรือจังไดเนาะ นะครับ มันมีอยู่ตัวเดียวนี่เด้ มันสิเป็นหกศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นตีให้เนาะตามที่ผมได้เว้ากับเพิ่นนะครับหกศูนย์เก้าศูนย์ อืม มันสิ ตีจังไหนนะครับก็สิเอาตามเพิ่นส่งมาให้นี่แหละครับท่านผู้ชม เพราะมันมีตัวเดียวนะครับอืม ก็สิประมาณว่า อ่า ตัวนี้ตัวข้างในนี่สิเป็นศูนย์ ไอ้นี่มันสิเป็นเก้าเป็นหกบ่ เพิ่นตีจังสี่บ่นะครับท่านผู้ชมก็ลองใส่ดุลพินิจเบิ่งนะครับพิจารณาซอยกับแอดเบิ่ง เนาะเออ จังสี่บ่ อืม นะครับ <laughs> เอาหมุนให้มันครบสามร้อยหกสิบองศาเบิ่ง นะครับอืม เป็นจังไดอ่าท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่ง เนาะนะครับไอ้นี่เป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับอืมนะครับแล้วก็สิให้เบิ่งอีกอันนึงเด้อ นะครับที่เพิ่นส่งให้แอดนะครับนี่ ไอ้นี่เป็นเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชม เป็นเพื่อนบ้านนะครับ เป็นเพื่อนบ้านนะครับเพิ่นตีไว้ที่สิบอ่าหนึ่งสอง นะครับ ท่านผู้ชมลอง พิจารณาเบิ่ง นะครับว่าสิเห็นหนึ่งสองคือกับพระอาจารย์เพิ่นว่าบ่ เนาะนะครับอืม หนึ่งสอง อืม ถ้าถ้าเพิ่นเว้าจังสั่นนะครับตัวนี้มันก็น่าจะเป็นเก้า เป็นหกบ่ เก้าสองหนึ่งสองไปสั่นบ่ อืม <laughs> นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแอดก็เลยงงๆคือ นะครับเพิ่นตีจังไดแอดก็บ่ฮู้นะเออนะครับ เพิ่นสิตีเพิ่นตีนี่ หนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมแต่สามตัวนี่หกหนึ่งสอง อืม แอดก็เลยงงๆได้นี่นะครับเอานะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะนะครับอืมแอดก็มาสรุปให้ซื่อๆหรอกเออนะครับ เว้าไปว่ามามันบ่ถือมันก็สิยากผู้ขาอีกละเออเนาะนะครับมาสรุปตัวเลขนะครับของ พระธุดงค์สายป่านะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายน นะครับท่านผู้ชมก็หกห้าหกศูนย์ห้าเก้าศูนย์นะครับอืม ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์จริงๆนี่เพิ่นบ่ได้ให้เอาดอกห้าศูนย์แต่แอดว่ามันก็มีแค่สามเม็ดแค่นี้เนาะนะครับ เออแล้วก็จะมีห้าเก้าอีกได้นี่ เออห้าหกห้าเก้าอีกได้ท่านผู้ชมตัดเบิ่งเด้อเออแอดบ่ได้เขียนให้เนาะครับอืมสถานที่พื้นที่มันก็บ่พอแล้วทีนี้เออนะครับเอ่อห้าเก้านะครับ แล้วก็ห้าหกอืมมันก็สิมาหลายโตอีกแหละเออเอาเป็นภาระกับท่านผู้ชมอีกนั่นแหละเออนะครับส่วนมื้อนี้นะครับมื้อนี้นะครับ มื้อนี้วันศุกร์นะครับอืมท่านผู้ชมก็ลองจับเบิ่งเนาะของพระอาจารย์เพิ่นแยกให้ อ่าแยกเอาแน่นะครับท่านผู้ชม หกหนึ่ง หกสอง เออนะครับ หกหนึ่งหกสองหนึ่งสอง เอ่อแล้วก็เอา ไอ้นี่เป็นเก่าน้ำแน่นะครับท่านผู้ชม อ่าสองตัวนี่ก็เก่าหนึ่งเก่าสองไปสั่นเนาะนะครับอืม ก็เป็นแนวทางเนาะนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมแอดเป็นผู้นำเสนอเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะ นะครับก็ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับแนวทางของพระธุดงค์สายป่านะครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ